หน้าแดงมาก
แดงเหรอ
แดง ตรงจมูกแดงมากอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม กลับบ้านกันไหม โอ้เดี๋ยวก็ผมไปแล้วนะ
ไปเถอะ
ไม่กลับจริงเหรอ
ไม่กล้า
พวกคุณนี่แม่งตื้อจริงๆเลย
นิสัยแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับผมมาดีแล้ว อย่าไปตามคนอื่นเขาเลยสงสารเขา ตื้ออย่างเงี้ยเขารำคาญตายแฟนคลับ
เขาอาจจะชอบก็ได้นะ
ดีนะเป็นผมอะ
เขาอาจจะชอบก็ได้นะ
ผมถึงรำคาญ
คนอื่นอาจจะชอบไง
เออดีก็นั่งมองหน้าอย่างเงี้ยนะ สบายใจ ร้อนๆอ่ะข้อสรุป
ก็ฝึกความอดทนไง